สวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่ะ
สวัสดีครับน้ำมนต์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับน้ำมนต์ค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
ครับ
เป็นคลิปที่2เนาะบ่าวทองพูนเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ เป็นความฝันที่2โค้งสุดท้ายของน้ำมนต์ค่ะในงวดวันที่1สิงหาคม2567นี่ค่ะ
ครับ
มาตามมื้อนี้วันที่31ค่ะท่านผู้ชมน้ำมนต์เพิ่นว่าเพิ่นฝันคักเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
ฝันจังไดน้ำมนต์
โอ้ยเมื่อคืนฝันว่ามีหญิงสองคนน่ะมานั่งอยู่ใต้เตียง นั่งนั่งแล้วว่าไปอยู่นำข่อยบ่เพิ่นว่าโอ้ยทางนี้ปากบ่ได้ติงบ่ได้นอนแข็งเกเรอยู่ยังว่า อันสิไปอยู่นำข่อยบ่ อันสะดุ้งขึ้นได้ก็เลยว่าบ่บ่ไปไปเลย ออกไปเลยว่าซั่นบ่ไปดอกว่าซั่น นอนอยู่บ้านหลังนี้ล่ะ คืนนี้
อืม
มันบอกว่าไปนำข่อยบ่ไปอยู่นำข่อยบ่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 ไปบ่ไปว่าซั่นเขาสิเอาไปได้เมื่อคืนบ่บ่ไปนำเขา
โอ้
แม่หญิงน่ะแม่หญิงสองคนอายุบ่ทันแก่ได้แม่หญิงก็ ประมาณ40กว่าเนี่ย40 กว่าปีเนี่ยแหละ
อืม
อืม
ในกลาง
แม่หญิง
เห็นหน้าตาบ่
เห็นหน้าตาก็คือคนปกติจักสิแม่นคนจักสิแม่นผีแหละบ่รู้
อืมแต่มีสองคน
อืม
แต่มีอยู่สองคนยังว่า
ผู้หญิงคือกัน
ผู้หญิงคือกันนั่งอยู่คนละข้างเลยตั้งทับขาอยู่คนละข้างเลย
อืม
อืม
ตีงก็บ่ได้เมื่อคืนนี้
ผู้หญิงสองคน
แม่น
นั่งทับขาคนละข้าง
แม่น
เห็นหน้าตาบ่
เห็นน่ะเนาะเขาก็นั่งนั่งคือแบบนั่งเบิ่งคนป่วยจังซี้นะเอื้อยก็นอนอยู่น่ะนะค่ะ
อืม ครับ เพิ่นบอกว่ามาส่วนไปอยู่นำเพิ่น
แม่นเอื้อยก็บอกว่าบ่ไปบ่ไป
อืม
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ในความฝัน
ก็เลยว่า อัน สะดุ้งขึ้นได้ก็เลยว่าไปเลยเอื้อยก็ไล่ออกไปเลยบาดนี้ออกไปบัดเจ้าของน่ะย่างไปตามประตูบัดนี้
อืม อืม
ย่างไปตามประตูหัวนั่นตำแบบคือป้ายอันป้ายบ้านเลขที่บ้านนะย่างไปตามประตูป้ายเลขที่บ้านหลุดเลยเมื่อคืนนี้
อืม อืม
อันตัวหลุดนี่หลุดอีหลีหรือหลุดในฝัน
หูเมื่อ หลุดในฝัน
อืม
คือว่าบ้านบ่ได้ติดป้ายไว้แต่ว่าในฝันน่ะมันมี
โอ
อืม
้
บ้านเลขที่เท่าใดน้ำมนต์
158
158 เนาะ
158
แม่น
158
อืม
ก็อย่าลืมเนาะเพราะว่า เพิ่นอาจจะมาบอกก็ได้
แม่นอยู่
อืม ค่ะ
ถ้าแม่น
ป้ายนี่หลุดออกเลย
ป้ายนี่หลุดลงทางล่างเลยห้อยสูงๆจากหัวไปชน
อืม
อืม
หลุดลงทางล่างเลย
ค่ะ
หูเมื่อขึ้นมาโอ้ยเขาออกไปแล้วบัดนี้
โอ
ออกไปแล้วถ้าบ่หลุดก็คือสิบ่ออกไปง่าย
้ อืม
คิดว่าในความฝันเดะ
อืม
ถ้าป้ายบ่หลุดคือสิบ่ออกไป
ค่ะ ว่างหันน้ำมนต์กำลังเว้าว่าถ้าแม่นอิหยังเกาะ
อ๋อ ถ้าแม่นให้ตีเป็นเลขอะนะ
ครับ
แม่หญิงสองคน ก็สิ44
44
44
แม่น
อืม
อายุน้ำมนต์ก็42ปี
อืม
เขามานั่งทับขา
ค่ะ อายุน้ำมนต์42เนาะค่ะ ตีตัวเลขให้ก็คือ44
แม่น แม่น
ป้ายทะเบียนบ้าน
4442
เลขที่ทะเบียนบ้านก็คือ
แม่นจ้ะ
158ที่หัวในความฝันนี่ย่างหัวไปตำ
แม่นหัวไปตำป้ายทะเบียนตกลง
ป้ายทะเบียนบ้านตกลง
แม่นจ้ะ
อืม
ตีจากความฝันกับ4442เนาะ
แม่นจ้ะ
อายุพร้อมถ้าแม่หญิงสองคนก็อาจเป็นตีไป42ก็ได้เนาะน้ำมนต์เนาะก็เข้ากันพอดี
แม่น แม่นเข้ากับ อายุพอดีเลย
ครับเข้ากับอายุกันพอดีเนาะ
อืม
แม่หญิงก็สี่
42 ครับ
บ้านแม่หญิงสองคน 42 พอดี
ครับ
ค่ะ
42 44เนาะแล้วก็บ้านเลข
อืม
แม่น
ที่
จ้ะ
อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
จ้า โค้งสุดท้าย
ค่ะเพราะว่ามื้อนี้วันที่31แล้วเนาะ
ครับ
แม่นจ้ะ
มาตามฝันนี่ฝันเมื่อคืนนี่แม่นบ่
โอ้ยก็ฝันมื้อคืนนี่ล่ะค่ะ
อื ม ค่ะ
หูเมื่อขึ้นมาว่ามันหัวเจ้าของหัวโน
อืม
มันละบ่แม่นนะ
ฝันตัวนี้ติ
อืม
หูเมื่อขึ้นมาโอ้ยฝันตัวนี้ว่าซั่นดอก
อืมฝันช่วงใดพอจำเวลาได้บ่
ครับ
ตี 2
ตี 2เนาะค่ะ
ฝันแล้วก็หูเมื่อขึ้นมาเบิ่งนาฬิกา โอ้ยมันตี 2ตัวนี้วะ
อืม
ฝันก็ฝันบ่ยาวดอก
ฝันช่วงตี 2
ฝันส่ำนี่ล่ะ
ค่ะ เป็นแนวทางท่านผู้ชม เป็นแนวทางเนาะค่ะ ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังค่ะ ตัวเลขเพิ่นก็ให้มาเนาะค่ะ เลข3ตัว158เนาะค่ะ เป็นบ้านเลขที่ เลข2ตัวนี่เป็นอายุของน้ำมนต์เอง 42 ปีเนาะค่ะ แล้วก็เลขที่จากฝันน้ำมนต์เพิ่นให้มา44เพราะว่าผู้หญิง2คน
ครับ
แม่น
สิบ่3กับน้ำมนต์บ่
บ่
เอาแต่ผู้หญิง2คนแม่นบ่
แม่น แม่น
ถ้ามัก3ตัวก็424 เนาะ
ถ้ามัก แม่นจ้ะ 424 ก็ซื้อไป
ถ้ามัก3 ตัวเนาะเพราะว่าผู้หญิงน้ำ4อยู่แล้วเนาะ
อืม ค่ะ
จ้ะ
น้ำมนต์มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่ค่ะ
ฝันซ้ำนี่เนาะ
ค่ะ มีส่ำนี้ล่ะค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ขอบคุณน้ำมนต์หลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้ำมนต์ครับขอบคุณครับมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของน้ำมนต์ครับผมในคลิปที่2นะครับน้องงวดวันที่1สิงหาคม2567ครับผมคลิปนี้น้ำมนต์เพิ่นฝันว่า
ผมสวัสดีครับ
ผู้หญิง2คนครับผมฝันเห็นผู้หญิง2คนมานั่งทับขาเพิ่นว่าในความฝันนะครับเนาะในความฝันนั้น ตีงบ่ได้เพิ่นว่าครับคล้ายๆกับผีอำเนาะครับเนาะเพิ่นว่ามานั่งทับขาของเพิ่นครับผมแล้วก็ส่วนน้ำมนต์นี่ไปอยู่นำเพิ่นว่าในความฝันน้ำมนต์เพิ่นบ่ไปเพิ่นก็เลยไล่ ผู้หญิง2คนหนีเพิ่นว่าครับ สะเดือดลุกขึ้นมาย่างออกนอกประตูในความฝันหัวมาตำป้ายบ้านเลขที่หลุดลงมาเพิ่นว่าครับ พอป้ายบ้านเลขที่หลุดลงมาแล้วเพิ่นก็สะดุ้งตื่น ขึ้นมาอีกเพิ่นว่าครับฝันซ้อนฝันเนาะในความฝันของเพิ่น ตัวเลขที่เพิ่นให้มาก็เป็นบ้านเลขที่กับตีจากความฝันครับบ้านเลขที่158เนาะครับเนาะ158บ้านเลขที่ที่ น้ำมนต์เพิ่นฝัน ว่าได้ เดินชนเนาะครับเนาะป้ายบ้านเลขที่หล่นลงมาครับ44นี่ตีจากความฝันมีหญิง2คนเนาะครับเนาะ44 42ครับผมหญิง2คน งวดวันที่1สิงหาคม2567ครับผม นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้ำมนต์คลิปที่2คลิปแรกน้ำมนต์เพิ่นให้มาเป็นตัวเลข ป้ายทะเบียนรถ ของเพิ่นครับผมเพราะว่าเพิ่นฝันว่าได้ยกรถกระบะนี่เนาะครับเนาะรถกระบะของเพิ่นนี่หงายท้องเปลี่ยนท้องเพิ่นว่าครับ เพิ่นกลายเป็นตัวเลขป้ายทะเบียนมาเนาะครับเนาะป้ายทะเบียน4918ครับผมส่วน44นี่เป็นอายุของสามีที่ฝันเห็นว่านั่งอยู่ในรถเนาะครับเนาะตอนน้ำมนต์เพิ่นยกรถเปลี่ยนท้องครับ42เป็นอายุของน้ำมนต์ครับ 194 เป็นเลขมักของน้ำมนต์ครับผม น้ำมนต์นี่งวดนี้เพิ่นให้มา2คลิปครับผมให้มา2คลิป2ความฝันเนาะครับเนาะ ฝันแรกฝันว่าได้ยกรถกระบะของเจ้าของเปลี่ยนทองฝันที่2ฝันเห็นผู้หญิง2คนมาส่วนไปอยู่นำเพิ่นว่าครับนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของน้ำมนต์ก็ฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปที่ดีตัวเลขเด็ดๆครับมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ